ห้าล้านครับ
สร้างบ้านให้แมวอยู่
ซื้อบ้านหลังนี้เลย
<laughs> ใช่
อ่า
คือแรกดอที่จีนเขาขายกันตัวละล้านก็มีเหมือนกัน
โอ
ใช่
้ตัวละล้านเหรอ
ไม่ถึงหลักขายมีคนจีนมาขอซื้อแต่ว่าไม่ได้ขาย
แล้วคือ
ขอซื้อคืนห้าแสน
<laughs> คือคือ
เคยมีช่วงหนึ่งแบบมาถึงอะไรเงี้ยแล้วก็น่าจะติดเชื้อหัดใช่ครับ
หัดแมวค่ะ
หัดแมวเลยเหรอ
สมมติมีน้องแมวตัวหนึ่งติดมามันไปทั้งเครื่องเลย
โห สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการติดเต๋านะครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมนะครับ มาที่ฟาร์ม Dream Cattery นะครับ เป็นฟาร์มแมวที่มีเอกลักษณ์ก็คือว่าเป็นฟาร์มแมวนำเข้า ถ้าคุณอยากได้แมวแบบไหนสามารถบอกเขาได้เลย เขาสามารถหามาให้คุณได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ไปเจอกับพวกเขาเลยครับ สวัสดีครับเจ๊เอ๋
สวัสดีครับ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 
โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ไปแล้วก็พี่เนยนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องนาธาน Munchkin โนหนึ่งของประเทศไทย โอ้โห มาต้อนรับเลย โอ้ข้างในสวยมาก นี่ฟาร์มแมวหรือว่าคาเฟ่แมวกันแน่ เดี๋ยวเข้ามาเลยครับ มา โอ้โห สุดยอด สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยนะครับ ชื่ออะไรกันบ้าง
อันนี้ชื่อเนยค่ะอันนี้
ครับสไปซ์ครับ
พี่สไป
สไปซ์นะครับ
ซ์
ใช่ครับ
สองคนนี้เป็นเจ้าของฟาร์ม Dream Cattery
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อ่า แต่ไม่ใช่พี่น้องกันใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่
เออหน้าเหมือนกัน
ไม่ใช่ใช่ไหมหน้าคล้ายๆกัน
หน้าเหมือนกันค่ะ
นี่ทุกคน นี่คนขอนแก่นนะ
คนขอนแก่นครับผม
นี่คนกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
เออ แล้วก็รู้จักกัน
บ้านใกล้กันเรียนโรงเรียนประถมมาโรงเรียนเดียวกัน
ใช่ ศิษย์น้องรุ่นน้อง
สินน้อง
แต่ได้วนมาเจอกันอยู่ที่กรุงเทพเพราะว่าน้องแมว
ใช
ใช่ไหมครั่บ และนี่คือโอปป้าทัชชี่ก็เคยมาเอาน้องแมวแล้ว
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ค่ะพี่ทัน
อ่า ถ้าใครได้ดูคือคลิปของตัวน้อง
ลิซ่ากับบาบาร่าก็เป็นของที่นี่ทั้งคู่เลยค่ะ
ลิซ่า อ๋อสองตัวเลย
ใช่ค่ะ
โอปป้าเดี๋ยวจะมาเอาอีกนะดูทรงแล้วเนี่ย อ๋อ
<laughs> หาแฟนให้บาบาร่ากันอยู่ค่ะ
อ่าแต่เรามาก่อนเรามาก่อน อันนี้เรามาที่นี่สตูนี้ครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือที่เรียกสตูเพราะว่ามันเหมือนสตูดิโอมากนะครับ จัดฟงจัดไฟมี
<laughs>
decoration สวยงามมาก ถามก่อนเลยว่าทำไมถึงตัดสินใจย้ายมาอ่ยู่ที่นี่ครับ
ใช อ่าด้วยความที่ว่าบ้านหลังเก่าอ่ะเราเช่าอยู่เราทำห้องน้องแมวแต่ว่าเราทำได้แค่ห้องเดียว
อ๋อ
เราไม่สามารถเหมือนกับว่าไปบิวอะไรของเขาได้มากเพราะเราต้องเปลี่ยนคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายเราก็เลยตัดสินใจซื้อบ้านแล้วก็เหมือนแบบสร้างบ้านให้แมวอยู่
อ่า ซื้อบ้านหลังนี้เลย
<laughs> ใช่
กี่ชั้นครับ
ทั้งหมดเป็นสามชั้นครึ่งค่ะ
สามชั้นครึ่งโอ้โห
ก็ ชั้นล่างจะเป็นเหมือนของน้องแมวนำเข้าน้องแมวกักตัวแล้วก็ชั้นสองก็คือเป็นเพนท์เฮาส์ก็คือเป็นน้องแมวผู้ชายที่เลี้ยงอยู่ด้วยกันชั้นบนอีกก็จะเป็นเหมือนกับว่าอ่าเป็นห้องของน้องแมวที่เตรียมผสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อือฮะ เน้นหลักที่แมว ให้แมวอยู่สบาย
ก็คือสร้างบ้านให้แมวอยู่ของจริง
คน คนอยู่ยังไงก็ได้ เนี่ยทาสแมวจะเป็นอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
<laughs> ใช
แต่นี่ทำฟาร์มแมวมากี่ปีแล้วครับ
่ อ่าประมาณสามสี่ปีละค่ะ
สามสี่ปีก็ไม่นานนะ แล้วทำไมถึงได้มาทำฟาร์มแมว
เริ่มต้นจากตอนแรกคือเนยอะอยากเลี้ยงแมวทีเนี้ยพอเพิ่งเรียนจบปุ๊บเราก็อ่าซื้อน้องแมวตัวหนึ่งเป็นน้องแมวนำเข้า
ครับ อือหือ ครับ
แต่ว่าทีเนี้ยน้องอะเหมือนพอตอนมาถึงอะเหมือนกับไม่ค่อย สะอาดเท่าไหร่แล้วก็เหมือนแบบป่วยมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราเริ่มแบบอยากเลี้ยงตัวที่สองเราก็เลยลองนำเข้าเองเข้ามาทำให้ได้รู้ว่าเออ
อืม อ๋อ
process ในการนำเข้าแมวเนี่ยมันต้องทำยังไงน้องถึงจะต้องตรวจสุขภาพยังไงต้องดูแลเขายังไงหลังจากที่เขานำเข้ามาเราก็เริ่มมีแบบเพื่อนๆคนรู้จักก็แบบอุ้ยตัวนี้นำเข้ามาเองเหรอทำแบบทำยังไงนำเข้ามาให้หน่อยประจวบเหมาะกับช่วงที่เป็นโควิดพอดีคนอยากเลี้ยงแมว
อืม
คนอยากเลี้ยงแมวเยอะ
เยอะมาก
อ่าช่วงนั้นสามสิบปี
มากครับ
ใช
ที่แล้ว
่ แล้วคือเราอ่ะเป็นคนต่างจังหวัดน้องแมว
ใช่ครับ
ครับ
ลงที่สุวรรณภูมิกรุงเทพแล้วเราไม่สามารถเหมือนกับว่าอ่ะเราต้องเอาเขาอ่ะกลับไปที่ขอนแก่นเพื่อเลี้ยงแล้วค่อยส่งลูกค้าอย่างเงี้ยมันค่อนข้างลำบากเราก็เลยตัดสินใจย้ายมาที่กรุงเทพเลย
อืม ตัดสินใจย้ายมาอยู่กรุงเทพเพราะแมวอีกแล้ว
<laughs> ใช่ค่ะ
ใช่ครับปกติแล้วจะขึ้นขึ้นลงกรุงเทพทุกอาทิตย์เพราะว่าต้องมารับแมว
อ่า อ่า
หลังๆก็เลยคิดว่าโอ้ค่าน้ำมันไปกลับหรืออะไรเงี้ยมาอยู่นี่เช่าบ้านคุ้มกว่า
เออ
คือการที่เขาเดินทางมาจากต่างประเทศแล้วก็ต้องแบบขับไปต่างจังหวัดอีกอะเราว่าเขาเหนื่อย
ใช่ครับไม่
อ่า
<laughs> เราก็เลยแบบโอเค
กลัวแมวเหนื่อย เออให้มันรู้ไปก็เลยตัดสินใจซื้อ
ใช
บ้านหลังนี้
่ค่ะ
ใช่ครับ
คือบิวสามชั้นนะฮะ ของผมบิวแค่ห้องเดียวเนี่ยก็หมดไปหลายแสนแล้ว
<laughs>
โอ้โห
อันนี้สามชั้นบอกได้ไหมตัวเลข
สามชั้น
คร่าว
จริงๆคือตอนนี้เสร็จอยู่ประมาณสองชั้นครึ่ง
ๆครับเท่าไหร่ล่ะครับประมาณประมาณ
เท่าไหร่
ประมาณ ก็
สาม
เกือบห้า
ถ้าถ้าไม่รวมแบบเหมือนกับว่าพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือค่าบิลอยู่ประมาณสามกว่าแต่ถ้ารวมพวกแบบของใช้ต่างๆของตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบใช่เกือบเกือบห้า
ของแมวด้วย ห้าล้านครับ ทาสแมวที่ไหนอันนี้เรานี่หลังนี้คือของแมวครับหลังนี้คือของแมว
ใช่ครับ
เห็นไหมคะตู้ข้างหลังตรงเนี้ยไม่มีเขาจะเป็นโล่งหมดเลยแล้วเราก็คือก่อเพราะว่าอยากได้ตู้ตรงนี้อยากได้ผนังตรงนี้
ครับ อ๋อ อันนี้เหรอประตูก็ยังเป็นประตูหัวแมวนะเออ
<laughs> เป็นหน้าแมว
ขนาดโต๊ะเนี่ยโต๊ะวางของยังเป็นแมวถืออยู่เลยอันนี้น่ารักมากมีห้องอาบน้ำด้วย
ใช่
โอ้โหโทษครับโทษครับพี่ไฟอันนี้เรานึกว่าอยู่คลินิกนะ
ใช่ครับเชิญครับเชิญครับ
เออมีอ่างมีอ่างแบบ สวยงามมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยแชมพูทุกอย่างมีหมดเลยทำไว้ทำไมครับเนี่ย
เอ่อเอาไว้อาบน้ำก่อนส่งลูกค้า
อ๋อให้ลูกค้ามาเห็นได้ด้วยอ่าเป็น grooming
เป็น grooming ใช่ครับ ใช่ครับ
ไปอาบเองป่ะครับ
อาบเองครับ
คือแต่ก่อนอ่ะเราส่งน้องไปอาบ
เหรอ
อ่า
ที่ร้านแล้วพอดีร้านที่เราไว้ใจเขาอะอยู่ไกล
อืม
มันเหมือนกับว่าน้องเดินทางค่อนข้างนานอย่างเงี้ยค่ะเรากลัวเขาเครียดก็เลยแบบไปเรียนแล้วก็มาอาบเอง
อืม ไปเรียนมาด้วย
<laughs> ค่ะ
เรียนอาบน้ำแมวดูฮะดูดูครับดูก็รู้ครับ
รู้ <laughs> นาหมู
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เขาโกรธเขาโกรธ
ขอโทษครับขอโทษครับ
เจ็บบอลูก
ขอโทษครับ
อ้า
ขอโทษครับ
อ้า
แต่หน้าเขาก็บ่งบอกอารมณ์ได้เลยนะเนี่ย อ้วนมากเลยงับอย่างเงี้ย
รอรอรอ
แมวแบบหน้าอย่างเงี้ย
หน้าแบบ
หน้า fierce หน้า fierce
หน้าโกรธตลอดเวลาแบบเหมือนหงุดหงิดเราตลอดเวลาใช่ค่ะ
เนี่ย สวยจังเลยอ่ะตัวนี้
คือ ในจีจะมีน้องเป็น British Shorthair ตัวหนึ่งสีแบบเนี้ยที่ดังๆของเกาหลีที่ชื่อ Brown Sugar
อ่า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  อ่า brown sugar สีนี้เลย
ไม่รู้พูดได้ไหมใช่ค่ะ
ตัวนี้มีคนจองหรือยังครับ
ไม่นะ
มีแหละครับมีแหละครับเดี๋ยววันนี้ต้องย้ายบ้านแล้ว
มีแล้วเหรอ วันนี้ย้ายบ้านแล้วเหรอ
ก็คือตอนแรกจะย้ายบ้านก่อนหน้านี้แต่ว่าอยู่รอพี่เต๋าก่อน
เอ้ ย
จริงๆย้ายเมื่อวาน
มาอยู่ให้อยากและจากไปตัวนี้เท่าไหร่ครับเนี่ยเราอะเท่าไหร่
เออ ตัวนี้ประมาณแสนสามครับ
แสนสามแต่สวยมากนะ
สวยสวยมาก
สวยเลยนะ
คือฟอร์มเป็นฟอร์มผู้หญิงตอนที่ยังไม่ฮีทคืออย่างนี้เลยเซเลน่าก่อนหน้านี้ก็จะประมาณนี้
อันนี้ประมาณหกเดือนเองนะครับ
แต่คิดดูว่าลูกก็มีสิทธิ์ออกมาแบบนี้เหมือนกัน
เพิ่งหกเดือน ใช่ค่ะ
เออแต่หน้า fierce มาก
ไม่ดื้อเลยอ่ะ
โกรธอะไรอ่ะ <laughs> โกรธอะไรอ่ะ
ไม่ เป็นแมวที่แบบ
มันโกรธอะไรอ่ะ
หน้ามี character มากเลย
เป็นเด็กดี คือถ้าเอาใส่หัวนี่ป๊อบเลย
โอ้
อืมพี่นาพี่นาเดี๋ยวมามาปล่อยนะครับ
ทำไมถึงตัดสินใจแบบมาทุ่มเทกับธุรกิจตรงนี้ครับ
ด้วยความที่เหมือนเป็น passion อย่างหนึ่งด้วยค่ะจริงๆเนี่ยชอบเลี้ยงสัตว์ตั้งแต่เด็กด้วยความที่รู้กันนะว่าเราเราอยู่กาฬสินธุ์แต่เราไปเรียนต่างจังหวัดอะแล้วเราแบบเหมือนไม่มีเวลาให้เขาเราก็เลยเพิ่งแบบจะเริ่มมาตัดสินใจเลี้ยงได้ตอนที่เรียนจบแต่ว่าคือที่บ้านอะอย่างอ่าญาติๆที่กรุงเทพก็จะเลี้ยงแบบแมวจรจัดหมาจรจัดแบบสามสิบสี่สิบตัวตลอดทำให้เราแบบผูกพันกับตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ
การที่เราแบบอยากมาทำธุรกิจนำเข้าแมวเพราะว่าเราอยากปรับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นหลังจากที่เขานำเข้ามาไม่ใช่ว่าเหมือนกับว่าบินมา หกเจ็ด ชั่วโมงอึในบล็อกฉี่ในบล็อกแล้วก็มาถึงก็แบบย้ายบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม อืมอ๋อส่วนใหญ่แมวที่นำเข้ามาเป็นสายพันธุ์อะไรนะ
ที่นี่จะโฟกัสที่ Munchkin เป็นหลัก
มันชกินขาสั้น
เพราะว่าเป็นความชอบส่วนตัวด้วยแต่ว่าที่รองลงมาก็จะมีเป็น
อ่า
Ragdoll กับน้อง British Shorthair ค่ะ
Ragdoll จริงๆ Ragdoll ก็ขาสั้น
ไม่ไม่ไม่ Ragdoll เป็นขายาวแต่ว่า
ใช่ไหมฮะ เอาขายาวไอ้ตัวตัวที่โอป้าไป
ตัวที่โอป้าเอาไปอ่ะคือเหมือนเป็น Ragdoll ขาสั้นจริงๆคือน้องเขาเป็น Minuet ก็คือเป็นเป็น Munchkin ผสมกับเปอร์เซียแต่ว่าสีของเขาอ่ะเป็นสีเหมือนน้อง Ragdoll เป็น Munchkin คือเป็นสายพันธุ์ขาสั้นไปผสมกับน้องแมวเปอร์เซียทำให้ได้แบบเป็นขนยาวแล้วก็จะหน้าหวานๆหน่อย
ครับ อืม อื ม อ๋อ
ใช่ แต่สีของอ่าพี่ทัศน์เนี่ยจะหายากเพราะว่าเป็นสีที่แบบเหมือนน้องแมว
อืม
Ragdoll เลย
อ๋อ
หางฟูมาก
อย่างนี้
หางฟูมากหางแบบว่าช่วยกวาดบ้านได้เลย
หายากมาก อ่าหาฟูจริงๆใช่ไปเจอแล้วโอ้โหขนนุ่มมาก
เอาไปเจอมาแล้วใช่ไหมคะน้องบาบาร่า
ใช่ครับเจอไปเจอมาแล้วไปไปหาโอป้าที่บ้านมาแล้วตอนนี้กี่ตัวครับตอนนี้
ในบ้านตอนนี้มีประมาณสิบกว่าตัวค่ะแต่จริงๆคือเลี้ยงเองไม่ได้เยอะเพราะว่าด้วยความที่เราอะเลี้ยงเป็นลูกเลยเราก็จะมี breed เองอยู่แบบไม่กี่คู่อะไรอย่างนี้กำลังจะมีลูกก็เป็นน้องแมวที่พาไปประกวดบ่อยๆอย่างเงี้ยตอนเป็นเป็น
ครับ
Munchkin rank หนึ่งในไทยตอนนี้
แรงหนึ่งก็คือโนหนึ่งนะฮะ โนหนึ่ง ranking โนหนึ่ง
<laughs> ก็คือคะแนนคะแนนน้องเยอะที่สุดตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าไม่ค่อยมีคนเอา
อ่า
Munchkin ที่เป็นเหมือนแบบว่าทรงหมี
อือฮึ
ไปประกวดคือด้วย standard ดั้งเดิมของเขาอะจะต้องหน้ายาวแต่ว่าเราอะชอบน่ารักเราก็เลยเลี้ยงแบบทรงหมีแล้วก็อยากดันเขาให้แบบได้ออกงานประกวดได้เจอเพื่อนอะไรอย่างงี้บ้าง
อ่า อ๋อ น้องนาธาน
ใช
น้องนะ
่
น้องนาธานนะฮะโอ้โห
ค่ะ <laughs> น้องนาธาน
หัว หัวนี่กลมบล็อกเลยแล้วก็ขานี่สั้นจุดเลย น่ารักมากนะครับ
วันนี้พี่ต่อเอามาถูกวัน
ครับ
เพราะว่าจะมีน้องที่พร้อมย้ายบ้านก็คือเราเรานำเข้ามาเองแต่ว่ายังไม่มีเจ้าของแล้วมีแต่คือจะมีแต่สีแรๆทั้งนั้นเลย
อ๋อ จริงว่า
ใช่ค่ะ
ใช่เพราะเมื่อกี้เพิ่งเห็นขาสั้นสี
สีไลแลก
ไลแลก
ใช่
อันนี้ก็
ซึ่งหายาก
หายากตัวนี้เด่นมากพี่เต๋าเข้ามาเห็นตัวนี้ก่อนเลย
อ๋อชอบตัวนี้เลยใช่ไหม
ใช่เพราะไม่ไม่เคยเห็นสีนี้
ไม่เคยเห็น
สีไลแลก
พี่ไปพี่อุ้มโชว์ได้นะครับ
ได้ครับอ่ะ
อันนี้ก็จะขาสั้น
ขาสั้นเหมือนกันครับแต่เป็นผู้หญิง
ผู้หญิงสวยเชียว
ชื่อมันม่วงค่ะ <laughs> มันม่วง
น้อง
อายชื่อจังเลย
หน้าสวยคมมากเลยอ่ะมันม่วง
เป็นสีอะไรเนี่ย
เมื่อกี้หลับอยู่นะฮะแต่พอไปเรียกปุ๊บมาเลยทันทีบางคนแบบกว่าจะตัดสินใจได้คิดแล้วคิดอีกเอาแล้วถ้าเอาป่วยมาแล้วฟาร์มทิ้งทำยังไงเอาอันนี้พูดจริงๆนะว่าบ้านเราอ่ะก็จะมีแบบปล่อยไปเลยก็มีขายแล้วขายเลยอะไรเงี้ยเออ
เขาจะ ต้องบอกว่า ถ้าทำทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยเครเครดิตเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยเราเราต้องการบริการลูกค้าให้เต็มที่ที่สุด
ครับ อ่า ครับ
ให้เขาประทับใจแล้วก็อยากที่จะกลับมาซื้อซ้ำ
ถ้าเครดิตดีก็บอกต่อกันได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อระหว่างดูน้องแมวด้วยดีกว่า
ได้ครับ
ได้เลยค่ะ
เนาะอยากเห็นน้องแมวแล้วอยากเห็นน้องแมวแล้วเนี่ยเนี่ยตู้เนี่ยโหซนมากเลยเล่นจนหลับแล้ว
เริ่มจะหลับไปแล้ว
ใช่ครับไปไปเราไปดูกันดีกว่า
เต็มไปหมด นี่เป็น Ragdoll ครับ
แล็กดอร์โอ้ยนี่ตัวนี้สวยมากอันนี้ตัวเมียใช่ไหมครับ
นี่เป็นตัวผู้ครับ
หน้าหวาน
ตัวผู้เหรอเฮ้ยทำไมหน้าหวานจังเลย
หน้าหวานมาก
น้องเพิ่งห้าเดือนแต่ว่าน้อง หล่อมากๆเลยคนนี้เป็น
มานี่แล้ว
ซิลลิงครับ
อันนี้คือเลี้ยงเองหรือว่า
อันนี้อ่าทำพร้อมส่ง
ทำพร้อมส่งคืออะไรเอ่ยทำพร้อมส่งคืออะไร
เออ ทำพร้อมส่งคืออ่าลูกค้าสามารถเข้ามาดูได้แล้วก็มาเลือกได้
คือการ
แล็กดอร์นี่นิสัยยังไง
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือขี้อ้อนมากอ่ะคนนี้พี่เต๋าลองอุ้มได้เขาจะตัวเหลวแบบเหลวเลยในอ้อมกอดของเรา
พอดีเพิ่งมาอาจจะขนร่วงลงไปเยอะตอนก่อนหน้านี้คือแน่นมากอันนี้กำลังปรับอุณหภูมิให้เขาอยู่
อุ้ย
ไอ้ยับ
ตัวเล็กนิดเดียวแต่ขนฟูใช่ ตัวเหลวเลย
เอ๊
แมวที่บ้านพี่เต๋าไม่เคยอุ้มอย่างนี้ได้เลย
โอ้โหคนละตัว
โอ้โหซนจริงๆตัวนี้เท่าไหร่ครับพร้อมส่ง
ถ้าตัวนี้เป็นเกรดอ่าโชว์ครับใช่ประกวดได้เลย
เป็นเลดประกวดค่ะ for show
ตัวนี้จะอยู่สองแสนห้า
สองแสนห้า ใช่แต่สวยจริงๆนะครับ
จริงๆ pattern ของน้อง Ragdoll ค่ะจะมี
ยังไงครับอธิบายได้เลย
จะมีมงกุฎ
อือหือ
ตรงเนี้ยแล้วเวลาโชว์อ่ะเวลาพาไปหากรรมการเขาก็จะดูว่ามงกุฎเป๊ะหรือเปล่าอย่างน้องคนเนี้ยเราจะเห็นว่าเป็นสามเหลี่ยมแบบชัดเจนเลยแล้วก็มีตาแบบตาฟ้าแบบตาเพชร
อือหือ อืม อืม เหลวจริงๆ
มากกว่าความแบบว่าความสวยของน้องก็คือนิสัยของน้องคือน่ารักมาก
เออโอ้โหกอดกอดกอดงำแล้วอ่ะ
ๆเริ่มงำแหละเริ่มงำแล้ว
อ่ะ มันเคี้ยวห้าเดือนเอง
คันแฟน เนี่ยเขาจะไม่ค่อยไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะวิ่งวิ่งวิ่งสักพักหนึ่งก็จะแบบกลับมาหาเราแหละ
อ๋อ อ๋อ แต่ยังไม่มีคนอันนี้ไม่มีคนจองนะครับ
ติดคนครับ ใช่ครับพอดีเพิ่งนำเข้ามาได้สักพักหนึ่งไม่ยัง
ใช่ ค่ะ
อ๋อ
ไม่นานมากเลย
เพิ่งเพิ่งกักตัวครบไม่นาน
ใช่ครับ
แล้วเราไม่เก็บไว้เลี้ยงเองบ้างเหรอฮะ
ทำไม่ไหว
ต้องถามเจ้าของบ้านก่อนว่าอนุญาตไหม
นาธานนะฮะ
ใช
<laughs> ใช่
นี่ไงเจ้าของบ้านเขายืนมองเลยนะ
่
เออพูดถึงเจ้าของบ้านแล้วมาเลย
นาธานกับโนอาค่ะเขาจะติดเนยกับพี่ไปมากๆ ถ้าเรารับแมวตัวใหม่มาช่วงเนี้ยช่วงเด็กๆอ่ะเขาไม่เป็นไรแต่พอเขาเริ่มโตอ่ะเขาเริ่มแบบไม่อยากอยู่ร่วมกับตัวอื่น
อ่า
อ่าเราก็เลยแบบทำได้แค่อ่ะเอาเข้ามาแบบให้ชุ่มชื่นหัวใจตัวเองได้เจอน้องหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เขาก็รู้นะครับว่าเอามากันเฉยๆไม่ได้มาเลี้ยงใช่ไหม
ใช่
อ่าเล่นมันเลยตัวเนี้ยนี่ไงมาแล้วเจ้าของบ้านเน่พูดถึงแล้วมาเลย
ค่ะ แม่มาเฝ้า น้องนาธานจะเป็น Munchkin ฟอร์ม British ค่ะ ก็คือผสมมา พ่อเขาก็จะเป็นเป็นเหมือน British Shorthair
มีเสียงพากย์ของตัวเองไหมฮะเรา
เอ๊ะต้องให้พี่ไปพากแล้ว
ยังไม่ได้พากเลยครับเพิ่งทำช่อง
เพิ่งทำช่องน้องใหม
ช่องอะไรครับช่องอะไร
่
ช่อง
เอ่ย
ช่องชื่อน้องนาธานนะคะ
ชื่อน้อง น้องนาธานครับ
อ๋อเป็นเจ้าของช่องเลยเราอะ
ตอบ
ซี อีโอ
ไม่น่า
เหรอเจอคุณแม่ happy ไหม
เจอคุณแม่ happy ไหม
กัดแน่เลย
แน่
happy happy happy
happy อาจจะกัดเนาะ
happy กลัว happy กันตัวนี้คือตัวตัวแรกๆที่เอามาใช่ไหมครับ
อ่าใช่ค่ะเป็น
อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วตัว
ตอนนี้
ตอนนี้ประมาณ
ที่สอง
สองปี
สองขวบค่ะ
อ่าครับ
อืมลักษณะยังไงครับอ่าโนหนึ่งเนี่ยนะฮะฟอร์มของโนหนึ่งนะฮะ
ตอนเด็กๆกับตัวเขาจะขาวมากเลย
ฮะขาวเหรอครับ
แล้วจะมีลายแค่จะเป็นลายคล้ายๆเซเลน่าเนี่ยครับจะแบบเซเลน่าเลยแต่พอ
อืมเอานี่คือเซเลน่า
พออายุเยอะแล้วเหมือนเราไม่แม่นเรื่องอุณหภูมิเรื่องความร้อนบางทีก็ทำให้เขาอะดำได้เร็ว
คือ แมวสี color point อะสีเข้มตามอุณหภูมิ
ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับเขาจะอุณหภูมิยิ่งยิ่ง
อ่า
เปลี่ยนสีได้ด้วย
ร้อนยิ่ง ใช่ครับสีเขาจะเข้มขึ้น
อ่า
ใช่ครับอันนี้อาจจะต้องถ้าใครไม่มีความรู้อาจจะต้องศึกษาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ามาถามได้
ตอนที่ซื้อตอนแรกอะพี่ไปเห็นแต่หางแต่ว่าอยากได้เลย
อ๋อ
ชอบอ่ะ
หางเงี้ยนี่เหรอฮะ
<laughs> ใช่อะคือ
ก็คือเห็นแค่หางเงี้ยปิดแล้วเอาเลย
ใช่คือเราอะชอบหางที่เป็นแรคคูนแล้วก็มีความแบบเป็นพวงพวง
เออใช่ อันนี้อันนี้แฟนเขา
อ๋อเป็นแฟนกันเหรอ
เป็นแฟนกัน
ใช่ครับเนี่ย
เอ อ
เขารู้นะว่าเขาเป็นแฟนกันแต่ว่ายังให้กัดกันไม่ได้
อ่ายังนะ
รอก่อน
รอแท่น
น้องน้องจะโตแล้วลูกน้องจะโตแล้ว
เออมีแท่น
คือเขาเขารอตั้งแต่เซเลน่ามาถึงประมาณสี่เดือนตอนนี้กำลังจะครบขวบ
อ๋อ
ก็คืออดทนรอน้องโต
อดทนรอ
ให้ฮิตสักอีกรอบนึงก่อน
<laughs> ใช่ค่ะ
ไม่ใช่อดทนร้องโตหรอกครับพี่ถามไปแล้วไปว่าเขารอแท่นอยู่
รอแท่นอยู่ตอนนี้
ทุกคนคงงงนะว่าคือแท่นอะไรพี่ไปอธิบายนะครับคือแท่นอะไรฮะ
อ่า อ่าเป็นแท่นผสมแมวมันกินครับผม
เป็นแท่นที่จะให้แมวมากินผสมพันธุ์กัน
ใช่ครับเพราะว่าเนี่ยครับนาธานเขาขาสั้นมากๆเลย
อ่าสมมติจะขึ้นเฮ้ย
อ่ะไหนขึ้นดิ
เฮ้ย เฮ้ย
เออขึ้นไหม
ขาขาก็จะเลยไม่
ไม่ได้
ขาก็ไม่ได้
ถึงพื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยต้องมีแท่นที่เป็น
อ่ะ
เหมือนกับว่า
รูปทรงไงฮะเว้าลงไปให้ตัว
ใช่
อ่า
เมียอยู่
ใช่แล้วข้างๆอ่ะจะยกระดับพื้นขึ้นมาเพื่อให้น้องยืนข้างบน
เราแล้วก็มีที่ยืน เดี๋ยวเราต้องขึ้นตัวอย่างให้ดูแล้วกัน
ต้องใช้แท่นนะลูกฮะต้องใช้แท่นนะครับ
ขาสั้นอ่ะ
ผมต้องใช้แท่นครับผมสั้นเกินไป หมายถึงขานะครับสั้นเท่าไหร่อ่ะเซนนั้นนี้ตอนเอามาแต่นี่เอามาเลี้ยงเองใช่ไหม
เอามา
สองห้าครับ
สองห้า
ใช่อ่ะเป็นฟอร์ม
อ่าใช่ครับ
British แต่คือตอนนี้คือน้องอะฟอร์ม drop เพราะว่า heat ไปแล้วสองรอบสามรอบ
ผอมลง
ก่อนมาคือสวยมาก
ใช่แต่ว่าก่อนหน้านี้เดี๋ยวส่งรูปให้
อืม
ใช่ครับ
ดูซึ่งถ้าแบบทำหมันน้องก็จะกลับมาคืนฟอร์มเหมือนเดิมคือตัวตัวน้องแมวผู้หญิงอ่ะเขาจะ
อ่า
heat แล้วฟอร์มตกได้เยอะกว่าแมวผู้ชาย
นาธานนี่เท่าไหร่ตอนนั้นเอามา
น่าทานประมาณหนึ่งกว่า
อ่า
หนึ่งกว่าๆเองนะครับ
แต่ว่าผมโนหนึ่งนะครับตอนนี้
เอ๊
ค่าตัวเพิ่มนะฮะค่าตัวเพิ่มนะครับเพราะโนโนหนึ่ง
จริงๆจริงๆมีคนจีนมาขอซื้อแต่ว่าไม่ได้ขาย
คือ
เราขอซื้อไปเท่าไหร่ขอซื้อเท่าไหร่
ห้าแสน
สาม
สามตอนนั้นห้าแสนก็คนหนึ่งใช่
ห้าแสนใช่ไหมตอนนี้อ๋อโอเค
ขอซื้อขอซื้อคืนห้าแสน
<laughs> คือคือไม่ไม่ได้ซื้อคืนแต่เหมือนเขาแวะ
โอ้โหอ๋อโอเคโอเคโอเค
อ่าเขาแวะ
มาที่
โอเค
เข้ามา
ฟาร์ม
โอเค
แล้วเขาชอบแล้วเรา
ใช่ค่ะแต่คือเราเลี้ยง
อ๋อ
บอกว่าเราไม่ไหว
เป็นลูกแล้ว
ใช่ไม่มีทางให้แน่นอนตั้งชื่อแล้วอ่ะมีพระจันทร์ด้วยด้วยว่า ใช่พระจันทร์ไหม
ใช่ครับ
นี่ก็จะเป็นชั้น
จริงๆจะเป็นชั้นที่เป็นโต๊ะกินข้าวแต่ว่าพอดีสั่งทำโต๊ะไม้แล้วมันมาไม่ทัน
แล้วก็มีห้องแมวตรงนี้อีกแบบสไตล์ญี่ปุ่น
ใช่
ใช่ครับ
ค่ะ
อนาคตก็อาจจะเป็นห้องผสมแมวหรือว่าเป็นโรงแรมไว้รับฝากเป็นห้องห้อง
อ่า
วี ไอ พี ห้องใหญ่เนี่ย
อ๋อแล้วตรงนี้ก็ดูได้ดูวิวได้
ก็จะแบบน้องก็จะสามารถแบบนั่งดูมองลงมาข้างล่างได้
อ่าที่โนอากับนาธานขึ้นมาส่องเราก็คือตรงนี้นี่เอง
ใช
ใช่ครับผม
่
อ่านี่ไงนี่ไงคุยกันละนี่โนอา
ได้ครับ
เฮ้ย
ได้ อ่า ดูดู
เดินสวน
เดิน
เดินสวนกัน เดี๋ยวเราจะไปดูอีกชั้นหนึ่งไฮไลท์อีกเหมือนกัน
เอาไว้ อ่า เอาเป็นห้องนอน
ห้องนอนของแมวหรือของคนครับ
<laughs> ต้องบอกว่า อยู่ด้วยกัน ลูกคนแรก
ของบ้านนี้
ลูกสาวคนแรกค่ะ
เป็นมันกินขายาว
คนแรกของที่นี่เลยใช่ไหมครับมันกินขายาวที่บอก
ใช่ครับ ใช่ครับมันกินขายาวครับ
ชื่อน้อง
สโน
สโนว์ครับ
โอ้สโนว์นี่เนี่ยอยู่เพนท์เฮาส์เลยอ่ะ
ห้องรู้สึกว่าที่นอนแมวนี่จะใหญ่ของคนนะ
คือจริงๆเราปล่อยค่ะ
เหมือนกันไปของพี่ก็ห้องนอนกันแค่นี้ห้องนอนแมวเท่านี้แล้วดูห้องแมวครับ
คือมันเป็นขนาดที่เราเข้าไปอยู่กับเขาได้
จริงป่ะ
<laughs> ใช่ค่ะเข้าไปได้เหยียบได้เลยค่ะเพราะว่าแข็งแรงมาก
เราเข้าไปได้เลยใช่ไหม ครับ เนี่ยประมาณร้อยแปดสิบได้เนี่ยเพดาน
สูงครับสูงแล้วก็จะมีพัดลมให้เขาด้วย
อ๋อมีอ๋อมีพัดลม
แต่จริงๆก็เปิดแอร์ยี่สิบสี่
ใช่ก็คือเปิดตลอด
อ๋อแอร์อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเอาไว้เปิดตอนแม่บ้านทำความสะอาด
แล้วก็
อ๋อนี่คือเครื่องดูดอากาศ
มีสามห้อง
ห้องน้ำมีสามที่
ใช่
อ๋อก็คือถ้าเราปล่อยให้เข้ามาเขาเข้าตรงนี้ได้แต่ถ้า
ใช่ครับข้าง
ใช่
อยู่ในนี้
ค่ะ
นอกข้างในใช่ครับ
ก็อย่างนี้
ปกติก็ปล่อยแต่จะมีน้องตัวผู้ที่เขาฉี่อะไรเงี้ยถ้าบางทีเราไม่อยู่บ้านเลยไม่มีคนเฝ้าเลยก็จะให้น้องอยู่ในตู้แล้วก็เปิดพัดลมให้น้องด้วย
อ๋อ มีวิวตรงนี้อีกใช่ไหมครับเปิดม่านยังไงเอ่ย
ใช่จริงๆก็เปิดเปิดได้ครับแต่ว่า
เปิดได้หมดเลย
ถ้าเปิดให้ดูหน่อย
ว่าจะเปิดให้ดู
อ่าเกิดมาเป็นแมว
<laughs> การสูงๆเลย
อยู่ถูกบ้านก็อย่างนี้แหละ <laughs> ธนูลูก นี่แหละ ฝรั่งนะลูกเราเป็นฝรั่งน้ำตาฟ้า
ฝรั่ง
อันนี้ก็จะเป็นสี
เป็น Silver Point ค่ะ
Silver Point นะครับ
จริงๆตู้เป็นตู้ที่เจ้าของที่ทำบอกว่าเป็นไซส์ใหญ่ที่สุดที่เคยทำมาค่ะเพราะว่าการจะแบบเหมือนบิวอะไรอย่างเงี้ยให้มันเป็นตัวมันค่อนข้างยาก
อืมฮึ อ๋อมีข้างล่างอีกใช่ไหมฮะ
ที่เก็บของ
อันนี้เก็บของของแมว
ซึ่งของคนก็คือแค่แค่ครึ่งนี้
ก็จะฝั่งนี้แค่ครึ่งนี้
แค่ครึ่งนี้
หมดแล้วครับทั้งบ้านมีของคนแค่นี้
และที่เหลืออีกสองชั้นก็คือของแมวหมด
ใช่ให้แมวอยู่
ใช่
ทาสแมวของจริงวันนี้ข้อมูลแน่นมากให้ฝากร้านอีกสักทีดีกว่า ว่าถ้าอยากมาดูแมวอยากได้แมวเนี่ยต้องไปเข้าที่ไหนบ้างครับติดต่อได้ยังไงติดต่อเราได้ยังไง
ครับก็จะเป็น
อ่า ไลน์ แอดนะครับ เป็น dreamdog dot cat นะครับผม หรือว่า search TikTok Munchkin Thailand ก็ก็จะขึ้นเหมือนกันครับ โครงการก็อยู่ตรง ที โอ ร่มเกล้านะครับ ชื่อร้าน Dream Cattery นะครับ เดี๋ยวจะมีป้ายบ้านเลขที่ไว้
โอเค มีในแฟนเพจไหมครับ
แฟนเพจ Facebook ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ชื่อ Dream Cattery ค่ะ
Dream Cattery อ่
Dream Cattery
ใช่สามารถ search ได้เลย
า เดี๋ยวจะขึ้นให้ทุกช่องทางตรงนี้
ใน TikTok อาจจะมีพวกวิดีโอส่งน้องแมวเราก็จะได้เห็นน้องแมวตัวจริงๆเวลาแบบไปส่งลูกค้าว่าอ๋อนำเข้ามาแล้วเนี่ยฟอร์มตัวจริงเป็นแบบนี้นะอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะสามารถเข้าไปติดตามดูได้
อ่าใช่ จะมีรีวิวเยอะ
อ่า ถ้าอยากเห็นเป็นวิดีโอก็ใน
ใช่
TikTok เลย
ค่ะ
ใช่ครับ
Munchkin Thailand
ใช่ครับ ถ้าอยากได้แมวคุณภาพดีนำเข้าก็ติดต่อที่เราได้เลย
ครับ อยากได้แบบไหนบอกได้
ใช
ใช่ครับ หาให้ได้
่ค่ะ
อ่าโอเค
เลยครับ
แล้วอย่างใบใบเพชรอะไรเงี้ย
อ่ามีครับ
โอเค ถ้าอยากได้ก็บอกได้
ใช่
อ่า โอเคครับ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับพี่ไมค์กับน้องเนยนะครับ
ได้ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
วันนี้ที่ ให้มาเยี่ยมชมฟาร์มแมวที่อลังการมากๆนะครับ
เป็นไทย
เดี๋ยวได้มีโอกาสได้กลับมาอีก
ได้
ได้ครับ
นะคร
เลยค่ะ
ยินดีครับผม
ับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แชร์กันไปเยอะๆเลยนะครับสำหรับทาสแมวทุกคน เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายห้าล้านครับ
สร้างบ้านให้แมวอยู่
ซื้อบ้านหลังนี้เลย
<laughs> ใช่
อ่า
คือแรกดอที่จีนเขาขายกันตัวละล้านก็มีเหมือนกัน
โอ
ใช่
้ตัวละล้านเหรอ
ไม่ถึงหลักหลายมีคนจีนมาขอซื้อแต่ไม่ได้ขาย
แล้วคือ
ขอซื้อคืนห้าแสน
<laughs> คือคือ
เคยมีช่วงหนึ่งแบบมาถึงอะไรเงี้ยแล้วก็น่าจะติดเชื้อหัดใช่ครับ
หัดแมวค่ะ
หัดแมวเลยเหรอ
สมมติมีน้องแมวตัวหนึ่งติดมามันไปทั้งเครื่องเลย
โห สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการติดเต๋านะครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมนะครับ มาที่ฟาร์ม Dream Cattery นะครับ เป็นฟาร์มแมวที่มีเอกลักษณ์ก็คือว่าเป็นฟาร์มแมวนำเข้า ถ้าคุณอยากได้แมวแบบไหนสามารถบอกเขาได้เลย เขาสามารถหามาให้คุณได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ไปเจอกับพวกเขาเลยครับ สวัสดีครับเจ๊เอ๋
สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ไปแล้วก็พี่เนยนะครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องนาธาน Munchkin โนหนึ่งของประเทศไทย โอ้โห มาต้อนรับเลย โอ้ข้างในสวยมาก นี่ฟาร์มแมวหรือว่าคาเฟ่แมวกันแน่ เดี๋ยวเข้ามาเลยครับ มา โอ้โห สุดยอด สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยนะครับ ชื่ออะไรกันบ้าง
อันนี้ชื่อเนยค่ะอันนี้
ครับสไปซ์ครับ
พี่สไป
สไปซ์นะครับ
ซ์
ใช่ครับ
สองคนนี้เป็นเจ้าของฟาร์ม Dream Cattery
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ่า แต่ไม่ใช่พี่น้องกันใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่
เออหน้าเหมือนกัน
ไม่ใช่ใช่ไหมหน้าคล้ายๆกัน
หน้าเหมือนกันค่ะ
นี่ทุกคน นี่คนขอนแก่นนะ
คนขอนแก่นครับผม
นี่คนกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
เออ แล้วก็รู้จักกัน
บ้านใกล้กันเรียนโรงเรียนประถมมาโรงเรียนเดียวกัน
ใช่ ศิษย์น้องรุ่นน้อง
สินน้อง
แต่ได้วนมาเจอกันอยู่ที่กรุงเทพเพราะว่าน้องแมว
ใช
ใช่ไหมครั่บ และนี่คือโอปป้าทัชชี่ก็เคยมาเอาน้องแมวแล้ว
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ค่ะพี่ทัศน์
อ่า ถ้าใครได้ดูคือคลิปของตัวน้อง
ลิซ่ากับบาบาร่าก็เป็นของที่นี่ทั้งคู่เลยค่ะ
ลิซ่า อ๋อสองตัวเลย
ใช่ค่ะ
โอปป้าเดี๋ยวจะมาเอาอีกนะดูทรงแล้วเนี่ย อ๋อ
หาแฟนให้บาบาร่ากันอยู่
อ่าแต่เรามาก่อนเรามาก่อน อันนี้เรามาที่นี่สตูนี้ครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือที่เรียกสตูเพราะว่ามันเหมือนสตูดิโอมาก นะครับ จัดฟงจัดไฟมี
<laughs>
decoration สวยงามมาก ถามก่อนเลยว่าทำไมถึงตัดสินใจย้ายมาอยู่ที่นี่ครับ
อ่าด้วยความที่ว่าบ้านหลังเก่าอ่ะเราเช่าอยู่เราทำห้องน้องแมวแต่ว่าเราทำได้แค่ห้องเดียว
อ๋อ
เราไม่สามารถเหมือนกับว่าไปบิวอะไรของเขาได้มากเพราะเราต้องเปลี่ยนคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายเราก็เลยตัดสินใจซื้อบ้านแล้วก็เหมือนแบบสร้างบ้านให้แมวอยู่
อ่า ซื้อบ้านหลังนี้เลย
<laughs> ใช่
กี่ชั้นครับ
ทั้งหมดเป็นสามชั้นครึ่งค่ะ
สามชั้นครึ่งโอ้โห
ก็ ชั้นล่างจะเป็นเหมือนของน้องแมวนำเข้าน้องแมวกักตัวแล้วก็ชั้นสองก็คือเป็นเพนท์เฮาส์ก็คือเป็นน้องแมวผู้ชายที่เลี้ยงอยู่ด้วยกันชั้นบนอีกก็จะเป็นเหมือนกับว่าอ่าเป็นห้องของน้องแมวที่เตรียมผสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่าฮะ เน้นหลักที่แมว ให้แมวอยู่สบาย
ก็คือสร้างบ้านให้แมวอยู่ของจริง
คน คนอยู่ยังไงก็ได้เนี่ยทาสแมวจะเป็นอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
<laughs> ใช
แต่นี่ทำฟาร์มแมวมากี่ปีแล้วครับ
่ อ่าประมาณสามสี่ปีละค่ะ
สามสี่ปีก็ไม่นานนะ แล้วทำไมถึงได้มาทำฟาร์มแมว
เริ่มต้นจากตอนแรกคือเนยอะอยากเลี้ยงแมวทีเนี้ยพอเพิ่งเรียนจบปุ๊บเราก็อ่าซื้อน้องแมวตัวหนึ่งเป็นน้องแมวนำเข้า
ครับ อือหือ ครับ
แต่ว่าทีเนี้ยน้องอะเหมือนพอตอนมาถึงอะเหมือนกับไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่แล้วก็เหมือนแบบป่วยมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราเริ่มแบบอยากเลี้ยงตัวที่สองเราก็เลยลองนำเข้าเองเข้ามาทำให้ได้รู้ว่าเออ
อืม อ๋อ
process ในการนำเข้าแมวเนี่ยมันต้องทำยังไงน้องถึงจะต้องตรวจสุขภาพยังไงต้องดูแลเขายังไงหลังจากที่เขานำเข้ามาเราก็เริ่มมีแบบเพื่อนๆคนรู้จักก็แบบอุ้ยตัวนี้นำเข้ามาเองเหรอทำแบบทำยังไงนำเข้ามาให้หน่อยประจวบเหมาะกับช่วงที่เป็นโควิดพอดีคนอยากเลี้ยงแมว
อืม
คนอยากเลี้ยงแมวเยอะ
เยอะมาก
อ่าช่วงนั้นสามสิบปี
มาก
ใช
ที่แล้ว
่ แล้วคือเราอ่ะเป็นคนต่างจังหวัดน้องแมว
ใช่ครับ
ครับ
ลงที่สุวรรณภูมิกรุงเทพแล้วเราไม่สามารถเหมือนกับว่าอ่ะเราต้องเอาเขาอ่ะกลับไปที่ขอนแก่นเพื่อเลี้ยงแล้วค่อยส่งลูกค้าอย่างเงี้ยมันค่อนข้างลำบากเราก็เลยตัดสินใจย้ายมาที่กรุงเทพเลย
อืม ตัดสินใจย้ายมาอยู่กรุงเทพเพราะแมวอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ ปกติแล้วจะขึ้นขึ้นลงกรุงเทพทุกอาทิตย์เพราะว่าต้องมารับแมว
อ่า อ่า
หลังๆก็เลยคิดว่าโอ้ค่าน้ำมันไปกลับหรืออะไรเงี้ยมาอยู่นี่เช่าบ้านคุ้มกว่า
อ่า
คือการที่เขาเดินทางมาจากต่างประเทศแล้วก็ต้องแบบขับไปต่างจังหวัดอีกอะเราว่าเขาเหนื่อย
ใช่ครับไม่
อ่า
<laughs> เราก็เลยแบบโอเค
กลัวแมวเหนื่อย เออ ให้มันรู้ไป ก็เลยตัดสินใจซื้อ
ใช
บ้านหลังนี้
่ค่ะ
ใช่ครับ
คือบิวสามชั้นนะฮะ ของผมบิวแค่ห้องเดียวเนี่ยก็หมดไปหลายแสนแล้ว
<laughs>
โอ้โห
อันนี้สามชั้นบอกได้ไหมตัวเลข
สามชั้น
คร่าว
จริงๆคือตอนนี้เสร็จอยู่ประมาณสองชั้นครึ่ง
ๆครับเท่าไหร่ละครับประมาณประมาณ
เท่าไหร่
ประมาณ ก็
สาม
เกือบห้า
ถ้าถ้าไม่รวมแบบเหมือนกับว่าพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือค่าบิลอยู่ประมาณสามกว่าแต่ถ้ารวมพวกแบบของใช้ต่างๆของตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบใช่เกือบเกือบห้า
ของแมวด้วย ห้าล้านครับ ทาสแมวที่ไหนอันนี้เรานี่หลังนี้คือของแมวครับ หลังนี้คือของแมว
ตู้ข้างหลังตรงเนี้ยไม่มีเขาจะเป็นโล่งหมดเลย
ครับ
แล้วเราก็คือก่อ เพราะว่าอยากได้ตู้ตรงนี้
อ๋อ
อยากได้ผนังตรงนี้
อันนี้เหรอ ประตูก็ยังเป็นประตูหัวแมวนะ เออ
<laughs> เป็นหน้าแมว
ขนาดโต๊ะเนี่ย โต๊ะวางของยังเป็นแมวถือเลย อันนี้น่ารักมาก มีห้องอาบน้ำด้วย โอ้โหโทษครับโทษครับพี่ไฟอันนี้เรานึกว่าอยู่คลินิกนะ
ใช่ครับเชิญครับเชิญครับ
เออมีอ่าง มีอ่างแบบ สวยงาม มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย แชมพูทุกอย่างมีหมดเลย ทำไว้ทำไมครับเนี่ย
เอ่อเอาไว้อาบน้ำก่อนส่งลูกค้า
อ๋อ ให้ลูกค้ามาเห็นได้ด้วยอ่าเป็น grooming
grooming ใช่ครับ ใช่ครับ
ไปอาบเองป่ะครับ
อาบเองครับ
คือแต่ก่อนอะเราส่งน้องไปอาบ
เหรอ
อ่า
ที่ร้านแล้วพอดีร้านที่เราไว้ใจเขาอะอยู่ไกลมันเหมือนกับว่าน้องเดินทางค่อนข้างนานอย่างเงี้ยค่ะเรากลัวเขาเครียดก็เลยแบบไปเรียนแล้วก็มาอาบเอง
อืม อืม ไปเรียนมาด้วย
ค่ะ
เรียนอาบน้ำแมวดูฮะ ดูดูครับ ดูก็รู้ครับ
รู้ <laughs> นาหมู
โอ้ย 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 โอ้ย
เขาโกรธเขาโกรธ
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
เจ็บบอลูกเจ็บ
ขอโทษครับ
อ้า
ขอโทษครับ
เจ็บ อ้า
แต่หน้าเขาก็บ่งบอกอารมณ์ได้เลยนะเนี่ย อ้วนมาก งับอย่างเงี้ย
รอรอรอ
แมวแบบหน้าอย่างเงี้ย
หน้าแบบ
หน้า fierce หน้า fierce
หน้าโกรธตลอดเวลาแบบเหมือนหงุดหงิดเราตลอดเวลาใช่ค่ะ
เนี่ย สวยจังเลยอ่ะ ตัวนี้
คือ ในจีจะมีน้องเป็น British Shorthair ตัวหนึ่งสีแบบเนี้ยที่ดังๆของเกาหลีที่ชื่อ
อ่าอ่าอ่า
Brown Sugar
อ่า brown sugar สีนี้เลย
ไม่รู้พูดได้ไหม ใช่ค่ะ
ตัวนี้มีคนจองหรือยังครับ
ไม่นะ
มีแหละครับมีแหละครับเดี๋ยววันนี้ต้องย้ายบ้านแล้ว
มีแล้วเหรอ วันนี้ย้ายบ้านแล้วเหรอ
ก็คือตอนแรกจะย้ายบ้านก่อนหน้านี้แต่ว่าอยู่รอพี่เต๋าก่อน
เออ จริงๆยังเมื่อวาน
มาอยู่ให้อยากและจากไป ตัวนี้
เออ
เท่าไหร่ครับเนี่ย เราอะเท่าไหร่
ตัวนี้ประมาณแสนสามครับ
แสนสามแต่สวยมากนะ
สวยสวยมาก
สวยเลยนะ
คือฟอร์มเป็นฟอร์มผู้หญิงตอนที่ยังไม่ฮีทคืออย่างนี้เลยเซ
อ๋อ
อันนี้ประมาณหกเดือนแล้ว
เลน่าก่อนหน้านี้ก็จะประมาณนี้เพิ่งหกเดือน
แล้วคิดดูว่าลูกก็มีสิทธิ์ออกมาแบบนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เออ แต่หน้า fierce มาก
ไม่ดื้อเลยอ่ะ
โกรธอะไรอ่ะ <laughs> โกรธอะไรอ่ะ
ไม่ เป็นแมวที่แบบ
มันโกรธอะไรอ่ะ
หน้ามี character มากเลย
เป็นเด็กดี คือถ้าเอาใส่หัวนี่ป๊อบเลย
โอ้
อืมพี่นาพี่นาเดี๋ยวมามาปล่อยนะครับ
ทำไมถึงตัดสินใจแบบมาทุ่มเทกับธุรกิจตรงนี้ครับ
ด้วยความที่เหมือนเป็น passion อย่างหนึ่งด้วยค่ะจริงๆเนี่ยชอบเลี้ยงสัตว์ตั้งแต่เด็กด้วยความที่รู้กันนะว่าเราเราอยู่กาฬสินธุ์แต่เราไปเรียนต่างจังหวัดอะแล้วเราแบบเหมือนไม่มีเวลาให้เขาเราก็เลยเพิ่งแบบจะเริ่มมาตัดสินใจเลี้ยงได้ตอนที่เรียนจบแต่ว่าคือที่บ้านอะอย่างอ่ะญาติๆที่กรุงเทพก็จะเลี้ยงแบบแมวจรจัดหมาจรจัดแบบสามสิบสี่สิบตัวตลอดทำให้เราแบบผูกพันกับตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ
การที่เราแบบอยากมาทำธุรกิจนำเข้าแมวเพราะว่าเราอยากปรับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นหลังจากที่เขานำเข้ามาไม่ใช่ว่าเหมือนกับว่าบินมา หกเจ็ด ชั่วโมงอึในบล็อกฉี่ในบล็อกแล้วก็มาถึงก็แบบย้ายบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม อืมอ๋อ ส่วนใหญ่แมวที่นำเข้ามาเป็นสายพันธุ์อะไรนะ
ที่นี่จะโฟกัสที่ Munchkin เป็นหลัก
มันชกินขาสั้น
เพราะว่าเป็นความชอบส่วนตัวด้วย แต่ว่าที่รองลงมาก็จะมีเป็น
อ่า
Ragdoll กับน้อง British Shorthair ค่ะ
Ragdoll จริงๆ Ragdoll ก็ขาสั้น
ไม่ไม่ไม่ Ragdoll เป็นขายาวแต่ว่า
ใช่ไหมฮะ เอาขายาวไอ้ตัวตัวที่โอป้าไป
ตัวที่โอป้าไปอ่ะคือเหมือนเป็น Ragdoll ขาสั้นจริงๆ คือน้องเขาเป็น Minuet ก็คือเป็นเป็น Munchkin ผสมกับเปอร์เซีย แต่ว่าสีของเขาอ่ะเป็นสีเหมือนน้อง Ragdoll เป็น Munchkin คือเป็นสายพันธุ์ขาสั้นไปผสมกับน้องแมวเปอร์เซียทำให้ได้แบบเป็นขนยาว
ครับ อื
แล้วก็จะหน้าหวานๆหน่อย
ม อ๋อ
ใช่ แต่สีของอ่าพี่ทัศน์เนี่ยจะหายาก เพราะว่าเป็นสีที่แบบเหมือนน้องแมว
อืม
Ragdoll เลย
อ๋อ
หางฟูมาก
อย่างนี้
หางฟูมากหางแบบว่าช่วยกวาดบ้านได้เลย
หายากมาก อ่าหาฟูจริงๆใช่ไปเจอแล้วโอ้โหขนนุ่มมาก
เอาไปเจอมาแล้วใช่ไหมคะน้องบาบาร่า
ใช่ครับเจอไปเจอมาแล้วไปไปหาโอป้าที่บ้านมาแล้วตอนนี้กี่ตัวครับตอนนี้
ในบ้านตอนนี้มีประมาณสิบกว่าตัวค่ะ แต่จริงๆ คือเลี้ยงเองไม่ได้เยอะ เพราะว่าด้วยความที่เราอะเลี้ยงเป็นลูกเลย เราก็จะมี breed เองอยู่แบบไม่กี่คู่อะไรอย่างนี้กำลังจะมีลูกก็เป็นน้องแมวที่พาไปประกวดบ่อยๆอย่างเงี้ยตอนเป็นเป็น
ครับ
Munchkin rank หนึ่งในไทยตอนนี้
แรงหนึ่งก็คือโนหนึ่งนะฮะ โนหนึ่ง ranking โนหนึ่ง
<laughs> ก็คือคะแนนคะแนนน้องเยอะที่สุดตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าไม่ค่อยมีคนเอา
อ่า
Munchkin ที่เป็นเหมือนแบบว่าทรงหมี
อือฮึ
ไปประกวด คือด้วย standard ดั้งเดิมของเขาอะจะต้องหน้ายาว แต่ว่าเราอะชอบน่ารัก
อ่า
เราก็เลยเลี้ยงแบบทรงหมี แล้วก็อยากดันเขาให้แบบได้ออกงานประกวดได้เจอเพื่อนอะไรอย่างงี้บ้าง
อ๋อ น้องนาธาน
ใช
น้องนะ
่
น้องนาธานนะฮะโอ้โห
ค่ะ <laughs> น้องนาธาน
หัว หัวนี่กลมบล็อกเลยแล้วก็ขานี่สั้นจุดเลย <laughs> น่ารักมากนะครับ
วันนี้พี่ต่อมาถูกวัน
ครับ
เพราะว่าจะมีน้องที่พร้อมย้ายบ้านก็คือเราเรานำเข้ามาเองแต่ว่ายังไม่มีเจ้าของเรามีแต่คือจะมีแต่สีแรๆทั้งนั้นเลย
อ๋อ จริงว่า
ใช่ค่ะ
ใช่เพราะเมื่อกี้เพิ่งเห็นขาสั้นสี
สีไลแลก
ไลแลก
ใช่
อันนี้ก็
ซึ่งหายาก
หายากตัวนี้เด่นมากพี่เต๋าเข้ามาเห็นตัวนี้ก่อนเลย
อ๋อชอบตัวนี้เลยใช่ไหม
ใช่เพราะไม่ไม่เคยเห็นสีนี้
ไม่เคยเห็น
สีไลแลก
พี่ไปพี่อุ้มโชว์ได้นะครับ
ได้ครับอ่ะ
อันนี้ก็จะขาสั้น
สั้นเหมือนกันครับแต่เป็นผู้หญิง
ผู้หญิงสวยเชียว
ชื่อมันม่วงค่ะ <laughs> มันม่วง
น้อง
อายชื่อจังเลย
หน้าสวยคมมากเลยอ่ะมันม่วง
เป็นสีอะไรเนี่ย
เมื่อกี้หลับอยู่นะฮะแต่พอไปเรียกปุ๊บมาเลยทันท
เขาจะ
ี